วันนี้เราอยู่กันที่สถานีอูเอโนะเห็นไหมข้างหลังก็คืออูเอโนะนี่อันนี้ก็มีมอนชิชิตรงนี้อีกนี่นี่เดี๋ยวนี้เขาจัดคิวแบบว่าให้ยืนต่อหน้าร้านนี้แล้วนี่ก็มีร้านผลไม้แบบนี้คือน่ากินมากๆเลยองุ่นแบบว่าอุ๊ยบายแล้วเราก็มาถึงหน้าทางแยกของอาเมโยโกะแล้วช่วงนี้วิกฤตชาเขียวก็คลี่คลายแล้วเราสามารถหาชาเขียวที่ไหนก็ได้ต่างนี่เราก็สั่งมาแล้วอันนี้คือของคุณนายแม่ก็จะมีอูนิมีทุกอย่างรวมมิตร แล้วเราก็มากิน อ่ะสวัสดีทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานนานเลยคุณนายแม่ก็หายไปนานนานเลยวันนี้เราอยู่กันที่สถานีอูเอโนะเห็นไหมข้างหลังก็คืออูเอโนะ station เราก็จะพาคุณนายแม่มาเดินเล่นนะมาเดินเล่นไม่ได้เดินซื้อของนะคุณนายแม่เดินเล่น
เดินเล่นแล้วเดินกิน
เดินเฉยๆแล้วไม่ซื้อของแล้วก็มาเดินกินใช่
แล้วเดินกิน
เราก็มาถึงสถานีอูเอโนะกันตอนประมาณบ่ายโมงเราก็เริ่มหิวกันแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกระแทกปากกันก่อน
ล่าสุดไม่มาไม่มาลูบหัวหมาหมาหายไปเลยหกเดือน
ใช่ นายแม่หายไปเลย
ที ทุกทีก่อนก่อนกลับต้องมาลูบ
รูปใช่เมื่อกี้แวะไปที่ชิบูย่าแล้วไปไม่ได้รูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปหมาก่อน
คิวยาวมาก
ใช่เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่าวันนี้อูเอโนะเป็นอย่างไรบ้าง จำกันได้ไหมเอ่ยอันนี้ก็คือสถานีหน้าสถานีอูเอโนะระหว่างรอข้ามถนนไปฝั่งอาเมโยโกะซึ่งตอนนี้ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนก็พรึมพรำพรึมพรำตรงนี้นี่มีร้านเนงิชิอันนี้คือร้านลิ้นวัวแล้วก็มีร้านเทมปุระด้วยนี่ลิ้นวัวลิ้นวัวนี่ อ่ะอันนี้ข้ามถนนมันก็จะมีเสียงเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว วิซื้ออาดิดาสทำไมถูกขนาดนั้นสี่ร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นน่ะ
อืม ไซส์ใหญ่ขนาดแม่มีไหม
เราก็ผ่านมาข้างหน้านี้ก็จะมีเป็นแบบว่าร้านขายกระชับปองนะกดกระชับปองอุ้ยมีแบบว่าจอฉลามด้วย โอ้ยอันนี้อันนี้คือมอนชิชิมอนชิชิเป็นแบบว่าเป็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นเล็กๆนะ
ปลาหมึกย่าง
นี่อันนี้ก็มีมอนชิชิตรงนี้อีกนี่
เออ
โอ้ยชินจังน่ารักอันนี้อันนี้คือเป็นอ๋ออันนี้เป็นกิฟต์เป็นกิฟต์แบบว่าติด ติดกระเป๋าติดผม
นี่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยอันนี้คือกาชาปอง Network ถ้าเกิดใครไปห้องทำงานบิรุซังก็จะเห็นไอ้กาชาปองอันเนี้ยตั้งอยู่แบบโอ้โหครบครบทั้งเซตเลยสามชุด
มีแล้วนะ
อันนี้เราก็เดินผ่านร้านซูชิหน้าล้นของเราเนี้ยเนี่ยมิสมิซากิโคตรงนี้ นี่เดี๋ยวนี้เขาจัดคิวแบบว่าให้ยืนต่อหน้าร้านนี้แล้วหนึ่งสองสามสี่
แพง
โอ้เมนูน่ากินนั้นเลยมีข้าวโพดเผาด้วยปลาหมึกเผา นี่ก็มีร้านผลไม้แบบนี้คือน่ากินมากๆเลยองุ่นแบบว่าอุ๊ยบายสองซื้อสองพันเยนเท่านั้นเองนี่ แล้วเราก็มาถึงหน้าทางแยกของอาเมโยโกะแล้ว เราก็เข้ามาชิมมัทฉะนะนี่คือมัทฉะ มัทฉะชาเขียวของแท้ๆ
อร่อยอร่อย
กินไหนแม่ก็กิน
อร่อย เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมานี่เอาหกพันสามเลย
ช่วงนี้วิกฤตชาเขียวก็คลี่คลายแล้วเราสามารถหาชาเขียวที่ไหนก็ได้ต่างราคาก็ได้ อันนี้เราก็อยู่ที่หน้าอาเมโยโกะนี่คืออาเมโยโกะเห็นมาเขียนว่าอาเมโยโกะตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปผจญภัยกันในอาเมโยโกะกัน ก็จะมีจะมีเป็นแบบว่าร้านขายรองเท้านี่เดี๋ยวจะให้ดูร้านนี้คือร้านที่คุณนายแม่ชอบมากไม่ใช่รองเท้าจ้ะร้านของกินนี่ร้านขาย เป็ดนี่เลยคือเป็ด เป็ด อะไรนะเป็ดเป็ดต้มเป็ดอบอะเนี่ย เนี่ยเขาก่อนเผ็ดพันสองนี้เท่าไหร่อันนี้พันสองอยู่ซื้อจากพันหนึ่งตั้งแต่พันนะหนึ่งพัน
เก้าร้อย
หนึ่งพันจนตอนนี้คือพันสองแล้วว่ะ
พัน อากาศ
โอ้อันนี้กุ้งกุ้ง กุ้งล็อบสเตอร์อันนี้ปลาดาบ นี่อันนี้ก็คือมีขายอันนี้หอยโฮตาเตะใช่ไหมเนี่ยโฮตาเตะลูกโฮตาเตะแล้วก็มีหอยลายมีหอยชักตีนนี่อันนี้คือเป๋าฮื้อเป๋าฮื้อนี่เป๋าฮื้อ
ที่สอง
นี่อันนี้ก็เป็นแผงผลไม้ขายชายมัสกัดอุ้ยอันนี้พวงละพันเดียวอันนี้ไม่แพงเลยพวงพวงใหญ่ก็คือสามพันนะอุ้ยลูก
เจ้าเมื่อกี้
ลูกอันนี้คือลูกนาเฉียอะไรนะลูก
นี่อันนี้หวานอันนี้หวานเบียร์
ลูกอันเนี้ย ถูกถูก
ใช่ไหมอันนี้หวาน
ใช่แล้วก็อันนี้อันนี้อุ้ยอันนี้ชิมได้แม่ลองชิมสิองุ่นองุ่นยาวๆไม่ว่าเขาชิมได้นี่เขาให้ชิม
ก็ไม่ว่า
เป็นไงอร่อยไหมเนี่ย เลิศแต่มันฝาดฝาดเปลือกฝาดนิดนึง
นิดๆเอาเลยนะ
อย่าเพิ่งวันนี้เขามีทุเรียนขายด้วยอุ้ยทุเรียนภูละหนึ่งพันเยน ภูละหนึ่งพันเยน ส่วนอันนี้คือหนึ่งกิโลกิโลละสองพันห้าส่วนลูกนี้มันกิโลเนี่ยประมาณลูกนี้น่าจะมาตกประมาณ
สี่โล
เออหมื่นหนึ่งมั้งอ่ะ แต่นี้ดูน่ากินเนาะ เดินมาอีกนิดนึงก็คือเจอกระเป๋าราคาถูกถูกอ่ะกระเป๋าทรงเนี้ยราคาสามพันกว่าห้าพัน เล็กๆนี่คือแบบสองพันสามพันเนี่ยคือถูกมากอันนี้คือมาซื้อได้เลย เสียก็ไม่เสียดาย โอ้ยนี่เสื้ออย่างเงี้ยชอบมากเลยคือแบบว่าเขาแบบเป็นแบบปักนะเห็นป่ะ คือแบบอันเนี้ยทั้งลายเนี่ยไม่ใช่สกรีนนะเป็นแบบปักนะราคาก็จะแพงเป็นธรรมดาแต่ว่ามันมันเลอค่ามากเพราะมันปักไงมันเพิ่มมูลค่า อันนี้คือบรรยากาศภายในตลาดอาเมโยโกะนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเจอมะม่วงนะจ๊ะอันนี้ก็คือมะม่วงแบบว่าพันหนึ่งร้อยสามสิบอะแพงแพงนี่ตะไคร้ก็มีตะไคร้คือห้าร้อยเยนหนึ่งถุง พริกก็มี
ก็ห้าโล
ใช่อะผักชีดูผักชีที่ผักชีนี่มีเท่าไหร่มีสามร้อยเยนกับห้าร้อยเยน
ข้าวเหนียวมีแบบที่นี่
แล้วเราก็เดินมาถึงร้านที่ต้องการละ ก็คือร้าน ข้าวหน้าซูชิด้งเลยอาจจะกินอะไรก็เลือกเลือกเอาเลย นี่เราก็สั่งมาแล้วอันนี้คือของคุณนายแม่ก็จะมีอูนิมี ทุกอย่างรวมมิตร พันสามร้อยเท่านั้น ส่วนของบิวซังก็สั่งเป็นอย่างนี้เลยจริงๆแล้วมันมีแค่กุ้งกับปลาแซลมอนนะแต่บิวซังอะ top on top โฮตาเตะไปสี่ร้อยเยนก็ได้ประมาณเท่านี้เลยทั้งหมดสองจานนี้รวมกัน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เยน อันนี้คือบรรยากาศที่เรานั่งในร้านเนี่ยเราก็จะนั่งไปแล้วเราก็จะกินในจานนี้เข้าไปนี่เลอค่าจริงๆ เราจะถ่ายเสร็จไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่กินให้ดูเราต้องแบบกินให้ดูหนึ่งสองสาม อือหือ กุ้งมันเลอค่า อืมหอยหลอดจริงหอยหลอดอร่อยมาก ไม่กินอย่างนี้มานานมากแล้ว เลอค่าจริงๆอันไหนเป็นไงบ้างคุณนายแม่กินไม่กินมานานอร่อยไหมนะ
อร่อย
อร่อยจะไม่พูดไม่ไม่พูดไม่จา
อืม
เป็นอะไร วาซาบิเข้าตา วาซาบิขึ้นสมอง ดูแล้วคุกกันแบบโอ้ย เรากำลังสงสัยอยู่ว่า รองเท้า Adidas ขายได้ไงราคาแปดร้อยห้าสิบเยนเนี่ย คือมันมันไม่น่าใช่ของจริงนะเนี่ยเขาบอกที่เนี่ยบางทีก็แบบมีตาดีได้ตาร้ายเสียของจริงของปลอมนี่คือดูให้ดีๆเลยนะ แต่คิดว่าอันนี้คือของปลอมชัวร์ๆว่าราคามันไม่น่าได้ขนาดนี้ นี่ที่อาเมโยโกะก็มีดองคี้ด้วยนี่คือร้านดองคี้เดี๋ยวเราไปเดินร้านดองคี้กัน อันเราก็เดินกันวันฝนตกฝนตกพลำๆเราก็เดินกันไปอย่างไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเราก็มากิน แคนตาลูปหวานกันตรงนี้นะอันนี้คือสองร้อยเยนคือบอกว่าถูกมากแล้วแบบว่ามันมันหวานหวานนะผลไม้ที่นี่
เบียร์ทิ้งตูดอีก
เป็นไงอร่อยไหมจ๊ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ดี อร่อยก็ดีใจด้วย
ฝืนยืนอยู่นานสามม้าหมด
อืมเอาอีกไม้ไหมอ่ะ อ่ะกินให้หมดไม้นี้ก่อนเดี๋ยวเอาอีกไม้ไง แล้วคุณนายแม่ก็เบิ้ลเป็นอันที่สอง อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยพูดไม่ออก
เรากินไปไม่ต้องพูด ยืนต่อยได้เป็นอันที่สามไม่แน่
ถึงกินไปพูดไปเดี๋ยวมันย่อยเร็วเอาจะมาที่สาม
ใช่เนี่ยว่าแล้วเหมือนกันเนี่ย โอ้แล้วดูแอปเปิลพลาสติกดิ มันคือแอปเปิลจริงๆแหละแต่ว่าเขาไปเคลือบทอฟฟี่ไงมันได้ดูเหมือนเป็นแอปเปิลพลาสติก โอ้แล้วผ่านหน้าร้านโซบะดูเขามีแบบโซบะเด้งดึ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 งด้วย น่ากินอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปเดินเล่นชินจูกุกันต่อก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเรามา อ่าอูเอโนะใช่ไหมทำไมเราไม่ไปเที่ยวตึกม่วงกันหรอมันก็มีเหตุผลเพราะว่าตึกม่วงจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาขายของว่าอันนี้ความรู้สึกตัวเองนะเท่าที่เปรียบเทียบราคามานะ แพงมากแพงแบบว่าแพงแพงเวอร์อะแพงกว่าที่อื่นอะแต่ทำไมมันถึงดังเพราะว่าเขาโปรโมทดีไงเขาโปรโมทดีถ้าเกิดเข้าไปดูจะไม่มีคนญี่ปุ่นซื้อเลยจะมีแต่ว่านักท่องเที่ยวซื้อเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไปซื้อที่ร้านอื่นกันหมดเลยอย่างเช่นเครื่องสำอางก็ไปซื้อพวกตามซันรัสหรือว่าร้านขายยาธรรมดาก็จะราคาถูกกว่าบางทีได้คูปองลดราคาด้วยแล้วก็พวกขนมขนมอะไรก็ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาร้านขายขนมธรรมดาถูกกว่าอยู่แล้วอันนี้ขายของแพงมากก็เลยไม่ซื้อ อาที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่ายุ่งมากกับว่างานที่แบบว่าไปต่างประเทศงานที่จะต้องจัด conference งานนู่นนี่นั่นแบบโอ้ยปืนตะปืนนางเลยก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปอาจจะแบบว่าอัพคลิปแบบเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งช่วงนี้นะแต่ตอนนี้เออเริ่มว่างขึ้นแล้วงานเริ่มเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มกลับมาถ่ายคลิปให้ดูเหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดสมมติใครอยากดูก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆเลยตอนนี้ยอดยอดไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยพุ่งเลยช่วยกันแชร์สักหน่อยนึง เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนติดตามตอนต่อไป